หนองบัวจ้า <laughs> ไปหนองบัว ไปเอาเครื่อง อุ้ย เจสีมัดกล้าพี่น้อง จะได้กลับแล้วนะจ๊ะ ดำนารอบแรกนี่ได้อยู่ประมาณ 3-4 ไฮ่ 4 ไฮ่ยาว แล้วกะบัดนี้สิเพิ่นว่าสิดำตะกร้าเนาะ แต่ว่าเอื้อสิได้เมือก่อนพี่น้อง เพราะว่าสิลงไปหนองบัว ลงไปเอาเครื่อง
ขอบคุณมากๆ ค่ะ
จ้า บ๊ายบายนะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปเอาเครื่องเนาะพี่น้อง แล้วก็กลับไปบ้านเจ๊เนา บ่ฮู้ว่าทางนั้นก็หลกกล้าหรือบ่ เพราะว่ามื้ออื่นนี่ดำของอาอ้อย ดำคือกันแล้ว กลับกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ บรรยากาศยามมื้อแลงก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้อง อันนี้คือดำตะกร้าเลยนะ
สองสามมื้อสิเห็นหม่องนี้ดอก
สองสามมื้อ เห็นหม่องใด <laughs> เห็นหม่องแล้ว พุ้นแถวของเจซีพี่น้อง ลงไปทางพุ้น มื้อหนึ่งสิบ่แล้วบ่ของเจ้าก็ได้
คันมีกล้าก็มื้อหนึ่งก็แล้ว
หลายเจ้าเนาะ ดำโฮมๆ กันแล้วก็ซอยกันไปซอยกันมา ดำของผู้นี้ ดำของผู้นั้น มันจั่งแล้วไวเนาะพี่น้อง ถ้าดำไผดำมันก็สองผัวเมียหย่องแหย่งหย่องแหย่งก็บ่แล้วจักเทื่อ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องซอยกันไปซอยกันมาจั่งแล้วไว
ยามดำสิลำบากจังซี่แหละ หลกกล้า
มัดงามๆ เด้อกล้านั่นเด้อ
ดำดำได้
<laughs> ลิซซี่ของเฮามื้อนี้เมื่อยเด้อพี่น้อง เสียงนางบ่ค่อยมีปานใดเด้อจ้า <laughs> ไปสอนฮวกผู้เด็กๆ ผู้ <laughs>
ยืนแย่งสองเทื่อยังบ่ได้อยู่
ปาเฮาเมือก่อนเด้อ จ้า พี่น้องเมือนำกันเบิดสุผู้สุคน เจ้า สบายดี เมือเบิ่งทางนาน้องผือก่อน แนวใดจั่งสิอันนี้ต่อนะพี่น้องเนาะ กล้าอุ้มทุ่มคักอีหลี ฝนก็ทำท่าสิตกก็บ่ตก <laughs> เดี๋ยวนี้ โดย บ่เป็นหยัง ซอยกันไปซอยกันมา ฮะ บ่ กล้าเพิ่นยาวเลยพี่น้อง แต่ว่าของบ่าวเอื้อก็ถามว่ายาวบ่ ก็ยาวอยู่ แต่มันยังอ่อน ไป เฮาสิได้เมือกันแล้วพี่น้อง นี่คือตะกร้าของนางนะฮะ ส่วนทางนี้นางดำแล้วนะ เด็กๆ ก็เล่นอยู่เถียงพู้นล่ะ พากันไปยืมแยง ผู้ นางดำ แถวนี้ แถวนี้ สองมื้อ ก็ได้หลายเติบ หลายคน
ขอบใจหลาย
เฮ็ดหยัง กินส้ม กินข้าว
เออ กินข้าวแล้ว
<laughs> อู้ หิวเมื่อไหร่ก็กิน <laughs> เมือก่อนสิลงหนองบัว ไปเอาเครื่อง โน่นนี่ โน่นนี่ เมือนำบ่ เมือบ่ เมือบ่ เมืออยู่ บ่ปาก เขิน <laughs> เราเขิน <laughs> ไปเมือก่อนเด้อ โน่นนี่ เขิน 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 สิมาเอาหมากข้อพี่น้อง หลังจากที่ขึ้นมาแต่นาเจ้สี ดูหมากข้อ ดกขนาดพี่น้อง แต่ว่าโตต่ำนี่นะ เพิ่นปิดไปขายแน่แล้ว ส่วนโตสูงนะ เบิ่ง ยังดกกันโพนอยู่ โพ นี่ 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 ตัวนี้ดกดี เนี่ย หมากข้อ เอาไปกินมื้ออื่น เพราะว่ามื้ออื่นสิพากันดำนาของอาอ้อย นี่หมากข้อพี่น้อง เก็บเก็บ คนน้อยเก็บ เออ เจ๊นาวพาไปเอาเครื่องพี่น้อง <coughs> ก็เลยว่ามาแวะซื้อหมากข้อเพิ่น ได้บ่ สะออนเด้ หักโลดว่าซั่น
หักโลดนะ
โอ้ย เอื้อย อย่า มันสิบ่เป็น เอ้ย มันสิบ่เป็นนะปีหน้านั่น
บ่เป็นแล้ว ง่านี่มันหักเลย
ทับหัวคนน้อยซะ ทับหัวคนน้อยซะ
ออกก่อน หักออกก่อน ออกก่อน
นี่ เจ๊เนาเฮ็ดแล้ว เจ๊เนาเฮ็ดแล้ว กินทั้งง่าเด้
มันก็บ่ได้มันเนาะ ง่ามันก็ได้ แกะโลด
นี่นี่ คักอีหลี เบิ่งพี่น้อง เป็นพวเป็นพว นี่ กินส้มพี่น้องมื้ออื่นนะ เพราะว่ามื้อนี้เนี่ยสิงดก่อน <laughs> ย้านมันเข้าห้องน้ำดู <laughs> มื้ออื่นมันสิบ่ได้หลกกล้าดำนาเด้มื้ออื่น
นี่นะ
เอ้า คนน้อย เก็บ เก็บ จับเบิ่งดู เออ <laughs> คนน้อยเก็บให้ พู้น หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย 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 เฮ้ย
ระวังเด้อ ระวังเด้อ
นี่ นี่ โอ้ย แม่นบ่ดกทางนี้นะ โอ้ สั่นแต่กับโคบ
เพราะว่าบ่แม่นเบิด
ป๊าดโธ่ หม่องนี้นะ มันแปนแล้วมันเห็นชัด
เจ้าอันจูดมันใบมันนี่นะ เอาจูดนี่
อ๋อ
มันลวกใบนะ
ลวกใบ เหลือแต่หมากนะฮะ เอาเก็บ เก็บ สามหน่อ
เก็บ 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 มันได้เหี่ยเลยนะ เก็บไว้ไว้ เพิ่นก็นายดำก็อย่าเอาก็เฮ้ย
เอ้า เออ โอ้ มดแดงเด้นี่ มดแดง มดแดงครบล้านจ้ะ <laughs> เออ เก่ง เก่ง เก่ง
มันยังได้เพิ่นอยากกินได้เพิ่นนะ
กินบ่
ใช่ได้ไหมลูก เก็บ เก็บ เก็บ
เก็บ เก็บ
เพิ่นสิมาเอา
ขายโลเท่าใดนี่นะ
มันอันนั้นบ่
บ่ โลเท่าใด โลดิบ โล 15 แน่ ได้เลขแล้ว โล 15
ใส่อันนี้ลูก ใส่นี่ เอา
เอา เอา เอา เอา
บิดเอาลูก บิดเอา
โล 15 ซื้อเอาเด้อ ผู้ใดก็ได้ <laughs> บอกเลขแล้ว โล 15 พากันมาหมากข้อพี่น้อง หมากข้อดกดก แต่ว่าต้นบ่ได้ใหญ่เด้ น้อยๆ หนึ่งพู้น แต่ว่าเนาะ มีฝุ่นมีอันนี้ เพราะว่าอยู่ใกล้แล้ว เจ้าของก็แหละ ปุ๋ยก็คือสิหลายเด้ ผู้คอกงัวลาวอยู่พุ้น <coughs> อ่ะ เก็บ เก็บ เก็บ
เพิ่นน่ะบ่ได้ซื้อเด้เพิ่น
โล 15 บอกได้เด้ว่าโล 15 เอา เอา เอา
เอาบ่
เอาหลาย
ๆ ต่ออีก
ต่ออีก กิโลเล็กน้อยเด้อ เอามาโลด <laughs> เอาสัก 100 นี่ 100 อยู่ <laughs> แม่ค้าย้านแล้ว สิกินหลายๆ เด้ มื้ออื่นหลายคนเนาะ
ดำนาบ่
ลกกล้าดำนา
นี่ก็ยังบ่ทันได้ขึ้น ดำนายังบ่ทันได้ขึ้น อันเดียวตะกร้า
เอา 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 เอา
โอ้ย โอ้ เก็บ
โอ้ย พัวหนึ่งเนี่ยเบิ่งนี่ ความดกของเธอ เก็บ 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 อ่ะ เออ ไป ผู้ซอย
จ้องอีกแล้ว
ให้จ้องอีกแล้ว ระวังงาหักเด้อลอย ง่าหักพั่วซะเนาะ เนาะพี่น้อง สามหน่อเฮานี่กะได้เรื่อง พู้น เก็บ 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 พู้น โอ้ ได้เรื่อง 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 <laughs> พอดี เอาเมือมันบ่ เมือบ่ เมือนำบ่
เมือเล่นนำนิวบ่
เออ เมือเล่นนำนิวบ่
เจ้า
เจ้า โอ้ เอ้า เก็บใส่ถุงไป
เพิ่นว่าสิซื้อขนมมาฝากน้องเพิ่นน่ะลืม
เอา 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 เอา
เออ บักฮอยผัดอยู่นาเฮา บักฮอย
อยู่ปุ้น โอ้
อยู่ซาผู้
หลายบ่ ส้มเด้ ส้มบ่ สะออนบักค้อพี่น้อง โอ้ย ผู้
เอาใส่นี่ ใส่ถุง
เช้าเขาตื่นขึ้นมาแล้วเขาก็มากิน
ตื่นเช้ามาครับ ตื่นเช้ามาครับ มากินบักค้อ
มันบ่ได้ส้ม มันบ่ได้หวานดอก เขากิน
ซ้ำสิ อันนี้เนาะ สูงแล้วก็อย่ามันหัก
มันมีเลยแม่เอฟอยู่นะเนาะ
เอา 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 ได้จักโลแหละ
จักโล 15 อีกแล้ว พากันเก็บหมากค้อกันมุงยิงยุงยิง เอาเก็บ เก็บ เก็บ โล 15 นะ
เก็บมาได้บุ
15 บ่ลูก โอ้ย ใส่บ่ได้นั่นน่ะลูก ต้องบิดซะก่อน
<laughs>
ทำนี้ออกก่อน
โล 15 อ่ะ หันมาดู หันมาดู หันมาพี้ เออ เก็บหมากค้อ โอ้ เอามาให้กินอีก <laughs> ให้ซิม
ซิมมึงบ่ ตามซิมแล้วก็
เออ เอามา เออ โอ้ย
จั่ว
ๆ ซิมเลยๆ แต่หมอนั่นนะ
เก็บมา เก่ง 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 เอาไปใส่ถุงเด้อ โอ้ ผู้ฮู้แท้วะ เอามาแก่ก้านำ
โอ้ย
เหยียบเบิดล่ะ
แตกไปแล้ว
เก็บ เก็บใส่
เก็บหมากค้อกันอย่างม่วน
เพิ่นน่ะสิมาเก็บ
เอ้า ไปกิน ใส่ถุงพู้นไป เอาไปใส่ถุงเด้อ ไปผัวไปใส่ถุงพู้น รู้จักความปานหยัง
อย่าเหยียบติ เพิ่นน่ะใจนะจ๊ะ
เก็บหมากค้อกันก่อนนะพี่น้องเนาะ
นี่แหละนี่นะ
ปวดอีกนี่นะ
ปวด
กินอีก
ซีมอีกแล้ว โอ้ย เป็นได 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 ฮะ
เป็นได
แซ่บบ่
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 มันแซ่บแล้วเยี่ยมดู
เยี่ยมให้ป้าลุงเบิ่งดู นั่นเด้น่ะ เสื้อดำน่ะ เจ้า ลาวผู้โล 15 นี่ลาวได้แล้วได้ เนาะ
เอาบิด ลงบิด
อันนี้
เอาบ่ บิดทำบิด
เอามาให้อีกแล้ว โอ้ พี่น้อง เออ ใส่ถุงไป ใส่ถุงเด้อ ให้เด็กๆ เก็บพี่น้อง เก็บแล้วปะเท <laughs> เท เอาเก็บใส่ถุงไป ใส่ถุงเด้อ โอ้ย อยากให้แท้เด้ มา ได้ ได้ ได้
เสียใจ
เสียใจ
ขอบใจเด้อเพิ่นนะ ขอบใจเด้อล่ะว่ะ
เออ ขอบใจเด้อ ปันน้องแน่เด้อ ปันน้องแน่เด้อ
ขอบใจเด้อ
โอ้ย จุบอีก เอา บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน เออ
กินแล้วหมอนะ
หมอนี่ก็กิน ปะ เอา จะได้เมือ
ปะ ค่ำเลย
บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายดู บ๊ายบาย เออ หมอนี่เด้ซะ อายอีกแล้ว
แล้วละแชทหาเด้อ
<laughs> อู้ จุบเงินอีก บ่ส้มบ่ เฮ้ย เนี่ยต้นมะค้อเด้อพี่น้อง สะออนเด้ พรุ่งนี้เราจะกินส้มกันนะทุกคน
โอ้ย หอมเงินเลยค่ะ
เฮาสิได้กัน สิได้เมือกันแล้วล่ะ ได้มะค้ออยู่ประมาณ 5 โลปลายเนาะ กะโลละ 20 บาท โลหนึ่งกะ 20 บาทเนาะ เพราะว่าเฮาซื้อในปากซองกะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่กะมาซื้อซอยเพิ่น แล้วก็สะออนด้วยพี่น้อง มันดกคักอีหลีดอ เอาเป็นว่าเราจะไปเอาของกันแล้วนะทุกคน คลิปนี้เบื่อสิขอเก็บภาพบรรยากาศ ขื้นจากนาเจ้สีแล้วก็มาซื้อมะค้อเนาะพี่น้องเนาะ โอเคทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย นิวก็นอน
พอแล้วลูก เอา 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 เอา
เอา เอา เอา